สวัสดีครับ ก็จะพาท่านมาชมนะครับ Blu-ray หนังเก่าอีกเรื่องนะครับ เป็นแอนิเมชันนะครับ Inside Out เป็นภาคแรกนะครับเพราะเนื่องจากภาคที่ สอง ที่กำลังฉายโรงอยู่นะครับทำรายได้ทั่วโลกถล่มทลายมากนะครับทั้งทั้งที่ฉายไปแค่ สอง สัปดาห์เองนะครับผมเห็นว่าตัวภาคแรกน่าจะมีหลายท่านที่ไม่ได้ชมนะครับ ก็มาแนะนำกันแต่ตัวเรื่องนี้ได้รางวัลออสการ์แอนิเมชันยอดเยี่ยมด้วยนะครับเมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับ ด้านหน้าปกนะครับก็จะเป็นรูปการ์ตูนนะครับ Inside Out นะครับของค่ายพิกซ่านะดิสนีย์นะครับ ด้านข้างนะครับ Inside Out ส่วนด้านหลังนะครับเขาบอกว่า Blu-ray มีทั้ง feature film ก็คือมีตัวหนังแล้วก็มีบวกโบนัสด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นโบนัส extra นะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องย่อนะครับ ของตัวหนังนะครับ มาดูที่สเปคของแผ่นนะครับ แผ่นให้อัตราส่วนภาพอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ต่อ หนึ่ง ก็คือเต็มจอตัวจอ wide screen นะครับ ระบบเสียงที่ให้นะครับ เป็นอังกฤษ เจ็ดจุดหนึ่ง ดี ที เอช เอช ดี Master Audio นะครับ แล้วก็มีเสียงไทยเป็น Dolby Digital ห้าจุดหนึ่ง ได้ด้วยนะครับ ซับไตเติลมีซับอังกฤษมีซับไทยนะครับ อ่า มีให้ครบนะครับ นี่ตรงนี้เป็นเครดิตของทีมผู้สร้างนักแสดงนะครับ ความยาวอยู่ที่ เก้าสิบห้า นาทีนะครับ Blu-ray ให้มาเป็น สาม โซนครับ เอ บี ซี เลยเป็น O-ring สวมนะครับ ตรงนี้เป็นช่องนะครับ die cut หน้าปกในนะครับ แล้วก็มีภาพเป็นการ์ดนะครับ เล็กๆนะครับ โอ้ครับเป็นตัวละครที่อยู่ในตัวหนังนะครับนี่มีตัวกลัว มีอารมณ์ดีนะครับ มีโกรธ มีเกลียด มีเศร้านะครับ มีครบห้าตัวละครนะครับ ที่อยู่ในในในตัวการ์ดที่สอดอยู่ปกหน้านะครับ ในปกด้านในนะครับเพราะสวยอยู่นะครับ อืมเป็น O-ring นะครับ ส่วนนี้เป็นปกด้านในนะครับ ปกหลังจะเหมือนกันกับตัวปกสวมนะครับอ๋อด้านในแผ่นมีตัวละครห้าตัวหลักนะครับห้าอารมณ์มาเถอะแผ่น Blu-ray นะครับ เป็นทั้งสามโซนนะครับพลิกอยู่ด้านหน้าแผ่นนะครับ มีอยู่สองวงครับ เป็นแผ่น Blu-ray เป็นจุได้ห้าสิบจิกนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในของแผ่นนะครับ สวัสดีครับ ก็จะพามาชมด้านในของแผ่น Blu-ray Inside Out นะครับ หลังจากที่โหลดหน้าเมนูเข้ามาแล้วจะเจอหน้าเมนูแบบนี้นะครับ มี Play มี Bonus Features นะครับ มี Scene Selection Setup แล้วก็ Sneak Peek นะครับ อ่ะ มาดูที่ Setup มันก่อนนะครับ Setup จะให้เป็น language กับ Subtitle นะครับ ดูที่ language นะครับ ภาษานะครับ เสียงจะมีอังกฤษ เจ็ดจุดหนึ่ง กับอังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง ครับ จริงๆ อังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง เป็น Dolby Digital อังกฤษ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ English เจ็ดจุดหนึ่ง จะเป็น ดี ที เอส เอช ดี Master Audio นะครับ ซึ่งทั้งสองระบบเสียงนี่ก็จะต่างกันที่ที่ระบบ bitrate นะครับ กับวิธีการบันทึกนะครับ ว่าว่าอันนึงเป็น ดี ที เอส อันนึงเป็น Dolby Digital นะครับ ผมเลือกเป็น English เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ มีเสียงไทย ห้าจุดหนึ่ง ให้ด้วยนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งนะครับ เป็น Subtitle นะครับ มี Subtitle ไทยนะครับหาเลือกซับไทยนะครับ อีกตัวหนึ่งเมนูนี้เป็น Maximizer นะครับ เป็นวิธีการอ่าเป็น pattern เขาเรียกว่าพวกคล้ายๆ color bar ที่ใช้ Set up ระบบหน้าจอของเราจริงๆ มันมีผลกับคนที่ใช้จอโปรเจคเตอร์หลักที่ฉายครับ สามารถเอาตัวนี้ ตั้งนะครับ ไม่ว่าเป็นโฟกัสทาง vertical horizontal พวกนี้หรือไม่ก็เป็น แสงนะครับ เป็น contrast เป็น brightness ว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็มี set up ระบบเสียงให้ แต่ถ้าท่านเป็นทีวีรุ่นใหม่ๆก็ ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ แต่ใช้ได้เฉพาะกับที่เป็นโปรเจคเตอร์ที่มีการปรับแต่งได้นะผมให้ดูตัวอย่างก็ได้ครับว่าเป็นยังไงนะครับ นะครับเขาจะบอกนะครับวิธีเข้าตั้งแต่เข้าเมนูเข้า set gamma set set audio นะครับ วิธีการก็คือกดไปด้านข้างนะครับ ครับ อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยวิธีการ set aspect ratio อย่างเงี้ยครับกับ framing นะครับ อย่างเงี้ยก็จะให้กราฟิกมาอย่างนี้เราก็ปรับ ปรับโปรเจคเตอร์ปรับได้แต่ว่าทีวีพวกนี้จะปรับไม่ได้นะครับแล้วมีเช็ค brightness นะครับ โดยการให้แถบสีให้มองเห็นครบสี่แถบสีอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ปรับ brightness ดูนะครับ แต่ว่ากับไอ้พวกนี้ ผมลองปรับปรับดูไม่ค่อยได้ผลกับทีวีที่เป็นแบบนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์น่าจะได้ผลเพราะว่าต้องใช้แสงจากหลอดฉายเป็นหลักนะครับ นี่เป็น contrast นะครับ แล้วมีปรับแกมมานะครับ อ่า อย่างเงี้ยแล้วก็มีปรับอ่าเป็น ระบบเสียงนะครับสมมติว่า เจ็ดจุดหนึ่ง setup เนี้ย ก็จะให้เป็นแถบมาเซตทีละช่องละช่องละช่องมาเลยประมาณนี้นะครับแล้วก็เซตความดังนั่นแหละครับ อันนี้แนะนำให้ดูครับเผื่อว่าท่านสนใจไปลองปรับเล่นๆดูนะครับ อ่าตอนนี้พี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ที่ตอนที่จะเข้าเมนูเริ่มต้นเรื่องนะครับผมข้ามไปนะครับ ใน Scene Selection นะครับ มีทั้งหมด อ่า ยี่สิบแปด chapter นะครับ อ่ามี run เวลาเราดูค้างไว้นะครับ อย่างผมดูค้างไว้นะครับ จะเริ่มต้นเลยขึ้นมาเลยครับ นาทีที่หนึ่งชั่วโมงสิบสามนาที คุณสามารถกด enter เข้าไปในปุ่ม play นะครับ ก็จะเล่นที่ตำแหน่งนี้เลยนะครับอ่า มาดูที่ bonus feature บ้างนะครับลาว่าเป็น แอนิเมชันสั้นที่เป็นคล้ายๆ musical นะครับ เป็นเรื่องของภูเขาไฟ ความรักระหว่างภูเขาไฟสองลูกนะครับ น่ารักดีนะครับ ไปลองดูได้นะครับ ส่วนตัวหนึ่งก็เป็น Riley First อ่า First Date นะครับ ก็เป็นเบื้องหลังนะครับ บอกวันแรกของของของการมีเดทของไลลี่ครับ น่ารักดี น่ารักดี ผมลองเปิดให้ดูก็ได้ครับ มีซับไทยด้วยนะครับ ผมดูหมดแล้วนะครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับ อ่าลองดูนะครับ หนังน่ารักดีนะครับ ไปดูนะครับ เป็นเหมือนการ์ตูนสั้นนะครับ นะ แล้วก็มีหลายเมนูที่มีซับไทยให้ด้วยนะครับ ลองไปดูนะครับ สำหรับเรื่องย่อๆของ ตัว Inside Out นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของคนเนี่ยครับ ที่ในในร่างกายของแต่ละคนก็จะมีเขาเรียกว่ามีอารมณ์หลายๆอย่าง อย่างตัวในตัว Inside Out ก็จะมียกตัวอย่างมา ห้า อารมณ์นะครับ ก็มีตั้งแต่ตัวเอกลันลานะครับ ผมดูเป็นภาคไทยนะครับตัวตัวชื่อจริงก็คือจอยนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษชื่อจอย มีลันลา มี sadness ก็คือซึมเศร้านะครับ ตัวซึมเศร้า แล้วก็มี anger โกรธประมาณนี้ มีเกียรติ มีโกรธ มีเกียรติ มีกลัว แล้วมีความสุข มีลันลา แล้วก็มีซึมเศร้า ก็จะ มองแบบเป็นแบบบุคลิกของของเด็กว่าขณะที่เกิดอะไรนี้ ตัวอารมณ์พวกนี้ทำอะไรกับวงจรภายในของร่างกายคนนะครับ ฟังดูอาจจะเหมือนซับซ้อนแต่ดูเข้าใจง่ายครับ น่ารักมากนะครับ ลองไปดูนะครับ เป็นพูดเรื่องของราวของเด็กคนหนึ่งตั้งแต่แรกเกิดยันจนถึงมีภาวะในในในปัญหาในชีวิตว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็จะแก้ปัญหายังไง น่ารักมากนะครับ ลองไปดูสำหรับคุณภาพของภาพแผ่น Blu-ray ก็บอกว่าทำได้มาตรฐานนะครับเออถือว่าใช้ได้นะครับ อาจจะมีเม็ดๆตามเพราะผมดู โฟร์ เค บ่อยอาจจะดูอาจจะมีเม็ดๆหยาบนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมว่าถือว่าชัดมากนะครับ ส่วนระบบเสียงนะครับที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือระบบเสียง ดี เอส ดี Master Audio เจ็ดจุดหนึ่ง ที่ตอนเลือกไปตอนแรกครับ ถ้าเปิดลองเทียบกับ Dolby Digital ห้าจุดหนึ่ง ของภาษาอังกฤษดูนะครับ ผมว่าเสียงของ Dolby Digital เสียงดังเยอะกว่า แต่ว่ามีเสียงเบสมีความอับทึบสูงกว่าตัว ดี ที เอส ถ้าคุณเปิด ดี ที เอส แนะนำให้เปิด level level ของเสียงเพิ่มขึ้นสัก สาม ดี บี เพื่อให้ระดับความเสียงใกล้เคียงกับ ตัวของ Dolby Digital แล้วคุณได้รายละเอียดดีเยอะขึ้นนะครับ เสียงโปร่งขึ้นดูใสขึ้นสดขึ้นนะครับ เสียง ดี ที เอส จะดีกว่าหน่อย แต่ถ้าเปิดระดับที่เลเวลเท่ากัน จะมีความรู้สึกว่าเสียงของ Dolby Digital โอ้ ดีกว่านะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ ส่วนเสียงไทยที่ผมดูเป็นหลักนะครับ ผมว่าพากย์เสียงน่ารักมากนะครับ คุณไปดูเสียงไทยได้นะครับ หนังน่ารักจริงนะครับ ก็อ่าเป็นอีกตัวที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะว่ามันตัวภาค สอง ที่จะที่ฉายลงอยู่นะครับ ที่เข้าที่อเมริกานะครับฉายมาสองสัปดาห์ รายได้ถล่มทลายมากครับ ทะลุพันล้านเหรียญเข้าไปแล้วนะครับ ก็เลยมองว่าเออหนังห่างกัน เก้า ปีครับ กับตัวภาคแรกที่ได้รางวัลออสการ์ Best Animation ยอดเยี่ยม เผื่อว่าท่านสนใจอยากไปเก็บเป็นเจ้าของนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เก็บไว้นะครับ เพราะตอนนี้ผมทางบูมแรงเขาทำโปรโมชั่นอยู่นะครับ ราคาค่อนข้างถูกได้ทีเดียวนะครับ ลองไปสอบถามดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับ ถ้าท่านชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ